จากเด็กหนุ่มสุดเนิร์ดสู่จอมเวทที่แข็งแกร่งที่สุด สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่องศึกอภินิหารพ่อมดถล่มโลก ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน ห้าสิบสาม ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะเปิดมาที่หน้าเกาะบริเตน สงครามพ่อมดได้เปิดศึกมาอย่างช้านาน ชะตาของคนทั้งโลกตกอยู่ในมือของพ่อมดผู้เที่ยงธรรมหรือเมอร์ลิน เขาได้ถ่ายทอดวิชาให้ศิษย์ที่ไว้ใจสามคน บาทาซ่า เวโรนิก้า และฮอวาร์ด ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกเขา เมอร์ลินและลูกศิษย์ทั้งสามต้องต่อสู้กับมอร์แกนาศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของเมอร์ลิน ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้น เมอร์ลินเป็นฝ่ายที่เหนือกว่า เขาสามารถเอาชนะมอร์แกนาได้ แต่ทว่าฮอวาร์ดหรือหนึ่งในลูกศิษย์ของเขากลับทรยศเมอร์ลิน ฮอวาร์ดได้ช่วยให้มอร์แกนาได้ครอบครองมนต์ที่ร้ายกาจที่สุด หรือมนต์คืนชีพวิญญาณทำให้เธอนั้นสามารถคืนชีพกองทัพภูตผี และสะกดมนุษย์ให้กลายเป็นทาสได้ แต่ก่อนที่เธอจะได้ทำแบบนั้น เวโรนิก้าหรือศิษย์อีกคนก็ได้เสียสละตัวเองเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้ โดยเธอได้ดึงวิญญาณของมอร์แกนามาไว้ที่ร่างของตัวเอง มอร์แกนาจึงพยายามจะฆ่าเธอจากภายใน และเพื่อช่วยเวโรนิก้า บาลทาซ่าจึงตัดสินใจสะกดทั้งคู่ไว้ในตุ๊กตากิมโฮ หรือคุกอาคมที่ไร้ทางหนี จากนั้นบาทาซ่าก็ได้เข้าต่อสู้กับจอมเวทมากมายที่คิดจะมาปลดปล่อยมอร์แกนา เขาได้ขังศัตรูทุกคนเอาไว้ในกิมโฮ รวมถึงฮอวาร์ดด้วย ซึ่งก่อนที่เมอร์ลินจะสิ้นใจ เขาก็ได้มอบแหวนมังกรของเขาให้กับบาลทาซ่า พร้อมสั่งเสียกับลูกศิษย์ของเขาไปว่า มันจะนำพาไปหาเด็กที่จะโตขึ้นเป็นทายาทแห่งพลังของเมอร์ลิน ซึ่งมีเพียงทายาทของพลังแห่งเมอร์ลินเท่านั้น ที่จะสามารถกำจัดมอร์แกนาได้ และนับจากนั้นเป็นต้นมา บาลทาซ่าก็เริ่มออกตามหาเจ้าของแหวนคนใหม่ เขาออกตามหายาวนานหลายทศวรรษ ซึ่งบาลทาซ่าก็ไม่เคยลดละการพยายามตามหาเจ้าของแหวนเลยแม้แต่น้อย เพราะนี่คือหนทางเดียวที่จะกำจัดมอร์แกนาได้ แต่มาที่เมืองนิวยอร์กในปี สองพัน เดฟ หนุ่มน้อยธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่แอบหลงรักเบกกี้ เด็กสาวน่ารักในชั้นเรียน และในวันทัศนศึกษา เดฟจึงแอบเขียนจดหมายไปถามเบกกี้ ว่าเธอรู้สึกยังไงกับเขา เบกกี้เลยเขียนตอบกลับเดฟไป และวางกระดาษแผ่นนั้นไว้ แต่ทว่าในขณะที่เดฟกำลังจะเดินไปหยิบมาอ่าน มันก็ดันมีลมมาพัดกระดาษแผ่นนั้นไปซะก่อน เดฟจึงไล่ตามกระดาษโน้ตนั่นไป มันได้ปลิวหนีเดฟ ราวกับว่าโชคชะตากำลังอยากนำพาเขาไปเจออะไรบางอย่าง เขาได้วิ่งไล่ตามโน้ตแผ่นนั้น มาจนถึงร้านขายของเก่าแห่งหนึ่ง มันได้ปลิวเข้าไปที่ร้านนั้น เดฟจึงตัดสินใจเข้าไปตามหา และพอเข้าไปเขาก็ได้เจอกับเจ้าของร้าน หรือบาลทาซ่านั่นเองครับ เดฟได้ถามเจ้าของร้านไปว่า เขามาตามหากระดาษโน้ต พอดีมันปลิวเข้ามาที่นี่ คุณพอจะเห็นบ้างไหม มันลอยเข้ามาอย่างกับเรื่องบังเอิญเลย เมื่อพูดจบ บาลทาซ่าก็บอกกับเดฟว่าเขามีอะไรบางอย่างจะให้เดฟดู ซึ่งมันก็คือแหวนของเมอร์ลินนั่นเอง แหวนวงนี้เป็นแหวนวิเศษ ถ้ามันถูกใจเธอ เธอก็เอาไปเลย บาทาซ่ากล่าว ก่อนที่เดฟจะตอบปฏิเสธไป เพราะเขาไม่อยากจะรับของจากคนแปลกหน้า จากนั้นเดฟก็พยายามจะเดินออกจากร้าน แต่ทว่าจู่ๆประตูร้านเนี่ยมันก็ดันปิดเองซะงั้น ทำให้เขาไม่มีทางเลือก เดฟจึงรับแหวนวงนั้นมาอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก ซึ่งทันทีที่เขาได้รับมันมา ของสิ่งนั้นก็ได้เข้ามาสวมนิ้วของเดฟ ราวกับมีเวทมนต์ มาราซ่าที่เห็นแบบนั้นก็โล่งใจอย่างบอกไม่ถูก เพราะในที่สุดการเดินทางตามหาเจ้าของแหวนของเขา มันก็ได้จบลงสักที บาราซ่าได้บอกกับเดฟว่าแหวนวงนั้นมีความหมายบางอย่างกับเดฟ และวันหนึ่งเดฟจะโตไปเป็นพ่อมดคนสำคัญ เมื่อพูดจบ เขาก็บอกให้เดฟยืนรอเขา และห้ามแตะต้องอะไรทั้งนั้น จากนั้นบาราซ่าก็ได้ลงไปที่ชั้นใต้ดินทันที เพื่อเอาหนังสือเวทมนต์ ซึ่งในขณะที่เดฟกำลังยืนรอบาราซ่าอยู่นั้น เขาก็เดินไปใช้พลังของแหวนเข้าโดยบังเอิญ มันจึงทำให้เดฟเผลอไปปลดปล่อยฮาวาดโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งในขณะที่ฮาวาดกำลังจะทำร้ายเดฟ บาทาซ่าเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาช่วยเขาไว้ ทั้งสองเลยเปิดฉากต่อสู้กันอย่างดุเดือด เพื่อแย่งชิงกิมโฮหรือตุ๊กตาที่ผนึกมอร์แกน่าเอาไว้ บาทาซ่าได้บอกให้เดฟรีบหนีไปซะ จากนั้นเขาก็ยอมผนึกตัวเองและฮอวาดเข้าไปในไหเวทมนต์ เดฟเนี่ยก็ตกใจเป็นอย่างมาก เขาได้วิ่งออกจากร้านทันที พร้อมกับโยนกิมโฮที่ผนึกมอร์แกน่าทิ้งด้วยความกลัว จากนั้นคุณครูพร้อมกับเพื่อนๆของเดฟก็ได้เข้ามาเจอตัวเขาพอดี โดยเดฟพยายามบอกคุณครูไปว่าข้างในร้านนั่นมีพ่อมดกำลังต่อสู้กันอยู่ แต่พอคุณครูเปิดประตูเข้าไป ก็ปรากฏว่าภายในร้านเนี่ยมันไม่ได้มีพ่อมดหรืออะไรแบบที่เดฟว่าเลย เดฟที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็งงไปเลยครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันดูปกติราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ได้จบลง จากนั้นสิบปีต่อมา ตอนนี้เดฟได้โตเป็นวัยรุ่นแล้วนะ ในขณะที่เดฟกำลังเตรียมตัว present งานที่มหาลัย เขาเนี่ยก็ได้บังเอิญไปเจอเบกกี้อีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งสองจะไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ หลังจากเรียนเสร็จ เดฟก็ได้เดินไปส่งเบกกี้ที่สถานีวิทยุ โดยเบกกี้เนี่ยเธอเป็นดีเจอยู่ที่นั่น แต่พอมาถึงเบกกี้ก็ได้รู้ครับว่าตอนนี้มีอุปกรณ์บางส่วนเกิดขัดข้อง เนื่องจากมีฟ้าผ่าทำให้พวกเขาไม่สามารถจัดรายการได้ เดฟที่เห็นแบบนั้นจึงอาสาซ่อมอุปกรณ์พวกนั้นให้ ซึ่งหลังจากที่ซ่อมเสร็จ เดฟก็ขอตัวกลับ แต่ไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ตอนนี้ดูเหมือนว่าฮอวาร์ดเนี่ยจะสามารถหลุดออกจากไหที่เขาถูกจองจำได้แล้วนะ เขาเลยพยายามจะทำลายมันโดยการโยนมันลงจากหน้าต่าง ซึ่งสุดท้ายบาลทาซ่าก็สามารถออกมาจากไหนั้นได้ทันเวลา เขาจึงเริ่มออกตามหาเดฟทันที จากนั้นในเวลาต่อมา ตัดกลับมาที่เดฟครับ หลังจากที่เขากลับมาถึงห้อง เขาก็ได้เจอกับฮอวาร์ดอีกครั้ง ฮอวาร์ดได้ถามกับเดฟว่ากิมโฮที่เดฟเอาไปเมื่อสิบปีก่อนอยู่ที่ไหน เดฟจึงพยายามอธิบายว่าเขาทิ้งมันไปแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่าฮอวาร์ดจะไม่เชื่อ เดฟเลยรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีออกมาทันที โดยฮอวาร์ดได้เสกหมาป่าออกมาไล่ล่าเดฟ เขาจึงหนีหมาป่าพวกนั้นมาที่รถไฟใต้ดิน แต่ในขณะที่เขากำลังจะเสียท่า บาลทาซ่าก็ได้โผล่มาช่วยเดฟไว้ ทั้งสองสามารถหนีฮอวาร์ดได้สำเร็จ โดยเดฟแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเองเลย ที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้อีกครั้ง พวกเขาต้องใช้เวลาเป็นปีๆเพื่อลืมเรื่องพวกนั้น บาลทาซ่าเลยอธิบายว่ากิมโฮที่ฮอวาร์ดตามหาเนี่ยมันเป็นวัตถุจองจำมารร้าย ฮอวาร์ดต้องการปลดปล่อยมอร์แกนาเพื่อทำลายล้างโลก จากนั้นบาลทาซ่าก็บอกกับเดฟว่า เธอเป็นคนที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์พิเศษ แต่เดฟก็บอกว่าเขาเป็นคนปกติ ผมเป็นแค่คนธรรมดาที่บ้าเรื่องฟิสิกส์ ผมอยากจะลืมเรื่องทั้งหมดในวันนั้น บาลทาซ่าเลยสวนกลับเดฟไปว่า ถ้าอยากลืมเรื่องทั้งหมดจริง แล้วทำไมเขาถึงยังเก็บแหวนเมื่อสิบปีก่อนเอาไว้ นั่นหมายความว่าเดฟเป็นคนที่ถูกเลือก ตอนนี้ฮอวาร์ดได้หมายหัวเดฟไว้แล้ว เพราะงั้นตอนนี้เขาต้องช่วยบาทาซ่าตามหากิมโฮ ก่อนที่ฮอวาร์ดจะเจอมัน แต่ก็ดูเหมือนว่าเดฟเนี่ยจะไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ บาทาซ่าเลยตกลงกับเดฟ ว่าถ้าเดฟช่วยหากิมโฮเจอเมื่อไหร่ เขาก็จะเลิกยุ่งกับเดฟอีกเลย จากนั้นทั้งสองก็เริ่มออกตามหากิมโฮทันที ในระหว่างทางบาทาซ่าก็ได้สอนเวทมนต์ขั้นพื้นฐานให้กับเดฟด้วยนะ จากนั้นพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงย่านไชน่าทาวน์ โดยมาทาซ่าได้สั่งให้เดฟรอเขาอยู่ข้างนอก และพอมาถึงบาทาซ่าก็ได้เจอกับฮอวาร์ดอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะมาช้าไปนะครับ เพราะฮอวาร์ดได้หากิมโฮเจอก่อนเขา และเขาก็ได้ปลดปล่อยสมุนอีกคนออกมาจากกิมโฮเพื่อจัดการกับบาทาซ่า บาทาซ่าจึงใช้เวทยิงศัตรูตัวนั้นจนกระเด็นตกจากหน้าต่าง หลังจากที่มันตกจากหน้าต่าง เจ้าวายร้ายตัวนั้นก็ได้พบกับเดฟเข้าโดยบังเอิญ มันจึงใช้เวทมนต์เสกมังกรออกมาไล่ล่าเดฟทันที เดฟจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีมังกรตัวนั้นอย่างสุดชีวิต ในเวลาเดียวกันบาทาซ่าเนี่ยก็สามารถแย่งชิงกิมโฮจากฮอวาร์ดมาได้สำเร็จ แต่มาทางฝั่งของเดฟครับ เขาได้วิ่งหนีมังกรตัวนั้น จนสุดท้ายเดฟก็นึกขึ้นได้ว่าเขาจะต้องใช้เวทมนต์โต้ตอบกลับไปบ้าง เขาจึงพยายามใช้แหวนเล็งไปที่ตัวร้าย เดฟได้เพ่งสมาธิทั้งหมดไปที่แหวนของเขา จนสุดท้ายเขาก็สามารถปล่อยพลังเวทออกมาได้ และเขาก็สามารถเอาชนะสมุนของฮอวาร์ดได้ ทั้งสองคนได้ทำสำเร็จ บาทาซ่าสามารถเอากิมโฮกลับคืนมาได้แล้ว แต่พอถึงตอนที่เดฟจะต้องคืนแหวนให้กับบาทาซ่า เดฟนั้นก็กลับเปลี่ยนใจ เขาอยากจะเรียนเวทมนต์กับบาทาซ่าเพิ่มอีก เดฟจึงพาเขาไปที่อุโมงค์ใต้ดิน หรือห้องทดลองของเดฟเพื่อฝึกเวทมนต์ ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้เราได้รู้ครับว่าเดฟเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบวิทยาศาสตร์หรือฟิสิกส์มาก เขามักจะมาที่นี่เพื่อทำงานโปรเจกต์ของเขา จากนั้นบาทาซ่าก็เริ่มสอนเวทมนต์ให้กับเดฟทันที และการฝึกเวทมนต์ของเดฟก็เริ่มต้นขึ้น แต่มาทางฝั่งของฮอวาร์ด ตอนนี้เขากำลังรวบรวมพรรคพวกที่เหลืออยู่ โดยฮอวาร์ดได้ออกตามหาทายาทของมอร์แกเนียนจนเจอ และได้ชักชวนเข้ามาเป็นพวก แต่กลับมาที่เดฟครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะสามารถใช้เวทมนต์ได้ชำนาญในระดับหนึ่งแล้วนะ หลังจากที่ฝึกซ้อมกันเสร็จ เดฟก็ได้พาบาราซ่าออกไปนั่งกินเบอร์เกอร์กันที่สวน และในระหว่างนั้น เดฟก็ได้มองไปเห็นเบกกี้ที่เพิ่งเลิกงานพอดี เขาเลยอาสาเดินไปส่งเธอ แต่ทว่าในขณะที่พวกเขากำลังเดินทางไปขึ้นรถไฟใต้ดิน จู่ๆก็มีโจรโผล่มาปล้นเบกกี้ซะก่อน โดยมันได้ขโมยกระเป๋าและสร้อยข้อมือของเธอไป เดฟที่เห็นแบบนั้นจึงรีบไล่ตามโจรคนนั้นไปทันที โดยเดฟได้ใช้เวทมนต์จัดการกับโจรคนนั้น และสามารถเอาของมาคืนเบกกี้ได้ ซึ่งเธอเนี่ยก็แปลกใจมาก และหลังจากที่คุยกันเสร็จ เดฟก็ได้ชวนเบกกี้ออกเดท ซึ่งเธอเนี่ยก็ตอบตกลง จากนั้นวันต่อมา ในขณะที่เดฟกำลังฝึกเวทมนต์อยู่นั้น เบกกี้ก็ได้มาหาเขา ซึ่งเธอก็ได้เจอกับบาทาซ่าด้วยนะ บาทาซ่าเลยบอกว่าเขาเป็นลุงของเดฟ จากนั้นเดฟก็ขอตัวไปออกเดทกับเบกกี้ และทั้งสองก็เริ่มผูกพันกัน ซึ่งหลังจากที่เดฟออกเดทกับเบกกี้เสร็จ เขาก็ได้ไปส่งเบกกี้ที่มหาลัย จากนั้นเดฟก็ได้แวะไปเข้าห้องน้ำ และจู่ๆฮอวาร์ดเนี่ยก็ได้โผล่มา โดยเขาพยายามถามเดฟว่ากิมโฮอยู่ไหน บาราซ่ายังไม่ได้บอกแกใช่ไหม เรื่องความจริงที่ว่าใครอยู่ในกิมโฮ และเมื่อพูดจบบาราซ่าก็ได้เข้ามาช่วยเดฟ และศิษย์ของเมอร์ลินทั้งสองก็เปิดศึกกันอีกครั้ง บาราซ่าได้ใช้เวทคุกกระจกเงาขังฮอวาร์ดเอาไว้ ส่วนลูกน้องฮอวาร์ดก็ถูกบาราซ่าจัดการไปอย่างง่ายดาย หลังจากจัดการกับฮอวาร์ดได้ ทั้งสองก็กลับมาที่อุโมงค์ใต้ดิน เดฟเลยบอกกับบาราซ่าว่าคุณกำลังปกปิดอะไรผมอยู่หรือเปล่า ผมจะไม่ทำอะไรอีกแล้ว จนกว่าคุณจะเปิดอก และบอกเรื่องทั้งหมดกับผม บาราซ่าจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง มอร์แกน่าหรือแม่มดที่ชั่วร้ายที่สุด เธอถูกขังอยู่ในกิมโฮ ซึ่งเธอกำลังวางแผนที่จะเตรียมพิธีปลุกวิญญาณ และคืนชีพให้กับจอมเวทมอร์แกเนียนทั้งหมดที่ตายไปแล้วเพื่อครองโลก เมอร์ลินมีศิษย์อยู่สามคน ซึ่งบาราซ่าคือหนึ่งในนั้น เมอร์ลินได้ร่ายเวทมนต์ให้ลูกศิษย์ของเขาไม่แก่เฒ่า จนกว่าจะพบจอมเวทที่จะสืบทอดพลังของเมอร์ลิน มีเพียงคนเดียวที่จะสามารถสังหารมอร์แกน่าได้ นั่นก็คือพายเมอร์ลิเนียน เดฟได้ถามต่อว่า แล้วเมื่อไหร่เขาจะได้เป็นพายเมอร์ลิเนียนเต็มตัวสักที บาราซ่าเลยอธิบายว่าพายเมอร์ลิเนียนนั้นจะมีพลังอำนาจสูงมากอยู่ภายในร่าง จนไม่ต้องพึ่งแหวนในการร่ายเวท ถ้าเดฟทำแบบนั้นได้เมื่อไหร่ เขาก็พร้อมที่จะสามารถจัดการกับมอร์เกน่าได้ ตัดมาที่ฮอวาร์ด ตอนนี้เขาสามารถหนีออกมาจากคุกกระจกเงาของบาทาซ่าได้แล้ว ฮอวาร์ดได้เดินทางไปที่มหาลัยเพื่อสืบหาข้อมูลของเดฟ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะรู้ที่อยู่ของเดฟแล้วนะ ในเวลาเดียวกันก็ถึงเวลานัดของเดฟที่จะต้องไปออกเดทกับเบกกี้แล้ว เขาเลยขอตัวไปเก็บกวาดห้องทดลองแห่งนี้ เดฟได้ลองใช้เวทมนต์ที่เรียนมาเสกให้อุปกรณ์ทำความสะอาดช่วยเก็บกวาดที่นี่ แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามที่เดฟคิด อุปกรณ์พวกนั้นมันดันทำเละไปมากกว่าเดิม เดฟเลยต้องไล่เบกกี้ให้กลับไปก่อน เดฟจึงรู้สึก fail มากที่เป็นคนทำให้นัดของเขาและเบกกี้ล่ม เขาเลยบอกบาทาซ่าว่าผมคงไม่ใช่คนที่ถูกเลือกหรอก แค่บังคับไม้กวาดเขาก็ยังทำไม่ได้ เมื่อพูดจบ เดฟจึงได้ออกไปเดินเล่นเพื่อคิดทบทวนเรื่องทุกอย่าง เขาได้เดินไปที่ชั้นดาดฟ้าเพื่อกะที่จะโยนแหวนทิ้งไป แต่ในขณะนั้นเองเบกกี้เนี่ยก็ได้เข้ามาหาเดฟซะก่อน ทั้งสองได้พูดคุยกันเรื่องวัยเด็กของพวกเขา แต่มาทางฝั่งของบาทาซ่าครับ ในขณะที่เขากำลังเก็บกวาดห้องทดลองอยู่ ลูกน้องของฮอวาร์ดก็ได้ปลอมตัวเป็นเดฟ และอาศัยจังหวะที่บาทาซ่าเผลอเล่นงานเขา จากนั้นฮอวาร์ดก็ได้พบกิมโฮที่บาทาซ่าซ่อนไว้ จากนั้นเขาก็พยายามจะสังหารบาทาซ่า แต่สุดท้ายเดฟก็ได้โผล่เข้ามาช่วยเขาไว้ซะก่อน จากนั้นบาทาซ่าและเดฟก็ออกไล่ตามฮอวาร์ดทันที ทั้งสองได้ขับรถไล่ล่ากันอย่างดุเดือด ก่อนที่ในที่สุดฮอวาร์ดจะเป็นฝ่ายหนีไปได้ เพราะเขาได้ไล่เวทมนต์ใส่ผู้คนแถวนั้นให้มีหน้าตาเหมือนเวโรนิก้าหรือลูกศิษย์อีกคนของเมอร์ลินเพื่อหลอกล่อบาทาซ่า มันจึงทำให้พวกเขาคลาดกับฮอวาร์ดไป จากนั้นในเวลาต่อมาบาทาซ่าจึงเล่าเรื่องของเวโรนิก้าให้เดฟฟัง โดยเธอเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของเมอร์ลินและเป็นคนรักของเขา ซึ่งฮอวาร์ดเองก็หลงรักเธอเช่นกัน มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ฮอวาร์ดหักหลัง จากนั้นวันต่อมาแต่มาที่ฮอวาร์ดหลังจากที่เขาได้กิมโฮมาแล้ว เขาก็พยายามจะปลดปล่อยมอร์แกน่าออกมา แต่การจะทำแบบนั้นได้มันก็จะต้องมีพลังเวทจำนวนมาก เขาเลยต้องขโมยพลังเวททั้งหมดของลูกน้อง เพื่อใช้มาปลดปล่อยมอร์แกน่า แต่ก็ดูเหมือนว่าพลังเวทแค่นั้นมันจะยังไม่พอ แต่มาทางฝั่งของเดฟและบาทาซ่า ตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวเพื่อไปกำจัดมอร์แกน่า ซึ่งก่อนไปบาทาซ่าก็ให้เดฟสัญญากับเขาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากมอร์แกน่าถูกปลดปล่อยออกมาแล้ว เดฟต้องทำทุกอย่างเพื่อกำจัดเธอซะ ซึ่งเดฟเนี่ยก็ได้สัญญากับบาทาซ่าไป จากนั้นทั้งสองก็ได้เดินทางไปหาฮอวาร์ด เมื่อมาถึงพวกเขาก็ได้แยกกันไปหากิมโฮ ซึ่งเดฟเนี่ยก็ได้เจอกับกิมโฮเข้าโดยบังเอิญ เขาเลยพยายามจะนำมันกลับออกไป แต่ทว่าจู่ๆฮอวาร์ดเนี่ยก็ได้โผล่มา โดยเขาได้จับเบกกี้เอาไว้ ในเวลาเดียวกันบอทาซ่าก็ดันไปติดกับของฮอวาร์ดเข้า ทำให้ตอนนี้เขาไม่สามารถไปช่วยเดฟได้ ฮอวาร์ดจึงบอกให้เดฟส่งแหวนพร้อมกับกิมโฮมาซะ ไม่งั้นเขาจะสังหารเบกกี้ เดฟจึงยอมส่งแหวนของเขาและกิมโฮให้กับฮอวาร์ด ซึ่งหลังจากที่ได้แหวนไป ฮอวาร์ดก็ยอมปล่อยตัวเบกกี้ จากนั้นเขาก็รีบหนีไปทันที และไม่นานบาทาซ่าก็สามารถหลุดออกมาจากกับดักของฮอวาร์ดได้ หลังจากที่เขารู้เรื่องที่เกิดขึ้น บาทาซ่าจึงกะจะไปหยุดฮอวาร์ดที่กำลังจะปลดปล่อยมอร์แกน่าด้วยตัวคนเดียว เขาได้ขี่นกอินทรียักษ์และบินออกไป ซึ่งหลังจากที่เบกกี้เห็นแบบนั้น เธอก็ช็อกไปเลยครับ ต่อมาเดฟจึงตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมดให้เบกกี้ฟัง ว่าเขาเป็นจอมเวท ซึ่งเธอเนี่ยก็เชื่อเดฟนะครับ เมื่อพูดจบ เดฟก็มุ่งหน้าไปที่ห้องทดลองของเขาทันที เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะมีแผนแล้ว เดฟได้แวะไปเอาเครื่องมือบางอย่างจากห้องทดลอง จากนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปหาฮอวาร์ดทันที แต่มาที่ฮอวาร์ดครับ เขาได้ทำพิธีปลดปล่อยมอร์เกน่า และในที่สุดมอร์เกน่าก็คืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง มอร์แกน่าฟื้นขึ้นมาในร่างของเวโรนิก้า จากนั้นเธอก็ทำพิธีคืนชีพวิญญาณ โดยการปล่อยเวทไปที่จานดาวเทียมต่างๆ ที่อยู่บนยอดตึกให้กลายเป็นเครื่องหมายวงแหวนเวท แต่มาทางฝั่งของเดฟ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะรู้แผนของมอร์แกน่าแล้ว เขาจึงขอให้เบกกี้ช่วย โดยเดฟได้บอกให้เธอปีนขึ้นไปที่ยอดสูงสุดของตึก เพื่อขยับจานดาวเทียมพวกนั้น ซึ่งก่อนที่เธอจะไป เดฟก็ได้ถามกับเบกกี้ว่าเมื่อตอนเด็กตอนที่เขาเขียนโน้ตไปถามเธอ ว่ารู้สึกยังไงกับเดฟ พอจะบอกเขาได้ไหม เบกกี้เลยตอบกับเดฟไปว่า ห้ามตายก่อนแล้วเธอจะบอก จากนั้นก็ตัดมาทางฝั่งของบาราซ่าครับ ในขณะที่มอร์แกน่ากำลังทำพิธีคืนชีพ เขาก็พยายามจะเข้ามาขัดขวาง แต่ฮอวาร์ดก็ไม่ยอมให้ทำแบบนั้น พวกเขาทั้งคู่เลยเปิดศึกกันอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้ดูเหมือนว่าฮอวาร์ดเนี่ยจะเป็นฝ่ายเหนือกว่า เพราะเขามีพลังเวทที่ขโมยมา บาราซ่าได้พ่ายแพ้ฮอวาร์ดอย่างหมดลูก และในตอนนั้นเอง เดฟเนี่ยก็ได้โผล่เข้ามาพอดี โดยเดฟได้เปิดเครื่องมือที่เขาเอามา ซึ่งมันก็ได้ปล่อยกระแสไฟฟ้าจำนวนมากไปที่ไม้เท้าของฮอวาร์ด บาราซ่าจึงอาศัยจังหวะนั้นจัดการกับฮอวาร์ด ในเวลาเดียวกัน มอร์แกน่าก็ได้ทำพิธีคืนชีพวิญญาณสำเร็จ เหล่าภูตผีกำลังจะคืนชีพขึ้นอีกครั้ง ซึ่งในขณะนั้นเองแผนของมอร์แกน่าก็ถูกทำลาย เพราะเบกกี้นั้นสามารถเลื่อนเสาสัญญาณได้สำเร็จ เวทคืนชีพของมอร์แกน่าจึงถูกทำลาย และมันก็ได้สะท้อนพลังกลับมาที่ตัวของมอร์แกน่าทำให้เธอสลบไปชั่วขณะ บาทาซ่าจึงรีบเข้าไปดูร่างของเวโรนิก้า โดยเขาได้ย้ายวิญญาณของมอร์แกน่ามาไว้ที่ร่างตัวเอง จากนั้นบาทาซ่าก็บอกให้เดฟใช้กิมโฮขังเขาซะเพื่อจบเรื่องทุกอย่าง แต่เดฟเนี่ยก็ทำไม่ได้ครับ บาทาซ่าจึงบอกกับเดฟว่าเขาสัญญาไว้แล้วว่าจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดมอร์แกน่า จากนั้นไม่นานมอร์แกน่าเนี่ยก็ได้ออกมาจากร่างของบาทาซ่า และเธอก็ได้ใช้เวทมนต์เพื่อสังหารทั้งสามคนไปพร้อมๆกัน และในวินาทีนั้นเดฟก็ได้ใช้เวทมนต์ช่วยทุกคนเอาไว้ เขาแทบไม่เชื่อสายตาของตัวเองเลยที่สามารถใช้เวทได้โดยที่ไม่มีแหวน ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะกลายเป็นไพเมอริเนียนแล้วนะครับ มอร์แกน่าจึงยิงเวทของเธอใส่ลูกศิษย์ของเมอร์ลินทั้งสอง จนทั้งคู่ไม่สามารถต่อสู้ได้ ตอนนี้เหลือเพียงแค่เดฟเท่านั้น เขาจึงได้เปิดฉากต่อสู้กับมอร์แกน่าอย่างสุดกำลัง แต่ดูเหมือนว่าเดฟนั้นจะไม่สามารถทำอะไรมอร์แกน่าได้เลย เขาได้ใช้พลังเวทต้านพลังของมอร์แกน่าให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นเดฟก็ได้บังคับสายไฟแถวนั้นเพื่อสร้างเครื่องมือแบบเดียวกันกับที่เขาใช้กับฮอวาร์ด จนสุดท้ายเดฟเนี่ยก็สามารถตรึงร่างของมอร์แกน่าเอาไว้ได้ และเขาก็ได้ปล่อยกระสุนพลาสมาเพื่อทำลายร่างของมอร์แกน่าจนสำเร็จ หลังจากที่จัดการกับมอร์แกน่าได้ ก็ดูเหมือนว่าบาทาซ่าเนี่ยจะเสียชีวิตจากการโดนพลังเวทของมอร์แกน่าไป เขาได้ทำภารกิจของเขาลุล่วงแล้ววอลนิก้ากล่าว จากนั้นเดฟก็นึกขึ้นได้ว่าถ้ามอร์แกน่าสามารถหยุดหัวใจของบาทาซ่าได้ งั้นเขาก็อาจจะปลุกหัวใจของบาทาซ่าได้เช่นกัน จากนั้นเดฟก็รวบรวมพลังเวททั้งหมดเพื่อปั๊มหัวใจของบาราซ่าให้กลับคืนมา จนสุดท้ายบาราซ่าก็สามารถฟื้นกลับมาได้อย่างปาฏิหาริย์เวโรนิก้าที่รู้แบบนั้นก็ดีใจมากเลยครับ ในที่สุดทั้งสองก็ได้มาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง จากนั้นไม่นานเบกกี้ก็ได้มาหาเดฟ และเธอก็ได้ตอบคำถามที่เคยสัญญาเอาไว้ เธอเนี่ยก็ชอบเดฟเหมือนกัน และเรื่องราวทุกอย่างก็ได้จบลงอย่าง happy ending ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ